Stay with me.
ครับ
ไปช้าๆ
มันคืออะไรวะ
เปิดมาตามที่อาจารย์บอกเป๊ะเลย
คืออะไร คิดว่าคืออะไร คิดว่าคืออะไร
ไปดูซิว่าพระราชบัญญัตินี้ใช้เมื่อไหร่จ๊ะ
กูยังไม่รู้
ไปดูเลย พระราชบัญญัตินี้มีสภาพบังคับเมื่อไหร่ มีสภาพบังคับเมื่อไหร่ จดสิไม่ต้องเปิดหนังสือเปิดหนังสือเสียเวลา
คิดว่ามันคืออะไร
ต้องเปิดเลยจดแล้ว เปิดหนังสือเสียเวลาเดี๋ยวค่อยไปเปิด โอ้ยเปิดหนังสือตามไม่ทัน ตอนนี้จดอย่างเดียว
คืออะไร
ไปดูซิว่าพระราชบัญญัตินี้มีสภาพบังคับเมื่อไหร่นะ แล้วก็จริงด้วยที่อาจารย์เน้นไว้ไม่ลืมจริง
มันคืออะไร
ก็คือว่าพระราชบัญญัตินี้
นะ
ก่อนที่ก่อนที่ตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้จะมีสภาพบังคับเนี่ยเราใช้กฎหมายชื่อกฎหมายอะไร แล้วกฎหมายตัวนั้นน่ะ เราเอามาใช้โดยอาศัย มาตราอะไรของกฎหมายอะไร กฎหมายนั้นน่ะที่เราเอามาใช้ได้อะเราเอามาใช้โดยอาศัยมาตราอะไรกฎหมายอะไร เหรอ แล้วถ้าเพื่อนล้มหายตายจากไปทำไงล่ะ จดข้อสอบยังให้เพื่อนจด นี่ หนูเอาไปขายต่อมันนะ
จะไปขายต่อด้วย
เป็นอาจารย์อาจารย์ยังไม่ให้เลย แล้วเพื่อนเขาจดเขาก็อาจจะเขาจดแบบเขาเข้าใจของเขาอะ แล้วหนูเข้าใจแบบของเขาไหมล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาถ่ายทอดให้ฟังอีกรอบนึงใช่ไหม เนี่ยหน้าสี่ แล้วมาตรานั้นน่ะ แล้วมาตราที่เอามาใช้อ่ะ โดย มาตรานี้เป็นมาตราเชื่อมที่เอามาใช้ได้เนี่ย ใช้ลำดับเลเวลที่เท่าไหร่ คือว่าก่อนหน้าที่พระราชบัญญัติการขนส่งทางทะเลปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จะมีสภาพบังคับเนี่ย เราใช้กฎหมายอะไรแทนใช่ไหมคะ และไอ้กฎหมายที่เราใช้แทนน่ะนะ มันเอามาใช้เลยไม่ได้นะ มันจะต้องมีมาตราหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเชื่อมว่ามันให้ยืมเอามาใช้ได้นะ และมันคือมาตราอะไร มาตราสี่ แล้วมาตราสี่เนี่ยเขามีลำดับเลเวลของเขาไง เขามีหนึ่ง สอง สาม แต่เราใช้เลเวลที่เท่าไหร่ เออ ชื่ออะไร เนี่ยเห็นไหมคนตั้งใจเรียนจะรู้ นะ ไปดูอันเนี้ยมา ขอบเขต คราวนี้ถามเรื่องขอบเขตละ
เอามาขายต่อ
ขอบเขตเราใช้
จดไว้แล้วมาขายต่อ
จะใช้ตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้
ฟังข่าวดีกว่า
จะใช้ก็ต่อเมื่ออยู่ในขอบเขตอะไร มันมีหลักอยู่สองอย่างก็คืออาจารย์บอกแล้วก็คือหลักสัญชาติกับหลักดินแดน
กูไม่ได้เรียนเลยสอบไม่เลย
ถ้าหลักสัญชาติเนี่ยกฎหมายจะสตริก
เอาไม่เคยเรียนกับเขา
แต่ถ้าหลักดินแดนเนี่ยกฎหมายยอมโอเคนะ
เออดิ ก็เดินด้วยกันน่ะนั่งกับลูกหมี
คือยอมหยวนหยวนหน่อยเดี๋ยวไปดูมาตราสี่ดูไหมมาตราสี่
เหี้ยโซมชิบหาย
มันมีอยู่สองหลัก หลักดินแดนกับหลักสัญชาติ ถ้าหลักสัญชาติเนี่ยคนไทยเอ่อประเทศไทยสเปคเลยว่าคือถูกไฟบังคับอะว่าต้องถูกใช้โดยพระราชบัญญัติฉบับนี้ แต่ถ้าดินแดนเนี่ยไม่เป็นไรคำว่าสัญชาติเนี่ยรวมถึงนิติบุคคลนะ เดี๋ยวดูดีนะ นิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยถือว่ามีสัญชาติไทยนะคะ คราวนี้มาตราหก มาตราหก ถ้ามันมีการขนส่งอย่างอื่นร่วมด้วย หมายความว่ามีการขนส่งทางอากาศ ทางบก แล้วก็มาทางทะเล อย่างเงี้ยใช้กฎหมายอะไร มันอยู่ในมาตราหก ใช้ตัวใช้พระราชบัญญัติอะไร คือมันมีการขนส่งอย่างอื่นร่วมด้วยกันแบบไม่ขาดตอนเลย มันจะใช้ตัวพระราชบัญญัติอะไร มีทั้งทางบก ทางทะเล ทางอากาศเนี้ย จะใช้ตัวพระราชบัญญัติอะไร กับการขนส่งต่อเนื่องกันแบบไม่ขาดตอน ใบตราส่ง อันนี้มาดูใบตราส่ง ใบตราส่งเนี่ยเขามีสถานะเป็นอะไร เขาเป็นมีสถานะเป็นอะไร เป็นตัวสัญญาไง ไอ้เป็นตัวรับสินค้า พูดผิด ไม่ใช่ตัวปล่อยของ ตัวรับสินค้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวปล่อยของนะ ไม่ใช่ คำศัพท์ คำศัพท์ คำศัพท์ที่ออกก็ดูคำว่าผู้ขนส่ง หน่วยการขนส่ง คำว่าของ ผู้ขนส่ง หน่วยการขนส่ง คำว่าของ คำที่สาม คำว่าของ และคำที่สี่ ผู้ขนส่งอื่น คำที่ห้า ผู้รับตราส่ง อีกคำหนึ่ง ผู้ เอ่อ เมื่อกี้อาจารย์อ่านคำว่าผู้รับตราส่งไหมยัง อ่า คำสุดท้ายคำว่าอุปกรณ์แห่งค่าระวาง จะออกเรื่องความหมาย มาตราสิบเอ็ด เห็นไหม ออกจริงๆ มาตราสิบเอ็ด เนี่ย หลักก็คือผู้ขนส่งจะไม่บรรทุกของบนปากระวางเรือ การชำระค่าระวางเนี่ย จำเป็นไหมต้องชำระต้นทางเสมอไป เออ ก่อนหรือหลังก็ได้ แล้วแต่เขาคู่สัญญาก็ตกลงกัน ไปดูซิว่าใบตราส่งเนี่ยจะออกเมื่อไหร่ ใบตราส่งเนี่ยมันจะออกเมื่อไหร่ โดย โดยหลักมันก็ต้องออกเมื่อ เออ ก็คือว่าทำ เพราะใบตราส่งถือเป็นสัญญาใช่ไหมคะ มัน มันเอาของมาส่งปุ๊บมันก็เรียกให้เอาออกใบตราส่งเลยถูกไหม ใบตราส่งจะไปออกทีหลังไม่ได้นะ มันต้องออกในขณะนั้นเลยถูกไหม เออ เพราะมันเป็นสัญญา ใบตราส่งถือเป็นสัญญาชนิดหนึ่ง เอ่อ ต่อมาก็คือไปดูรายการในใบตราส่งหน่อย เขาอาจจะถามว่าอะไรใช่รายการ อยู่ในมาตราสิบแปด จดเอาไว้ ไปดูมาตราสิบแปดอ่านหูผ่านตาที่อาจารย์บอกข้อสอบเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์บอกมาตราไปยังบอกมาตราเกินเลยที่ตอนแรกๆก่อนที่เริ่มจะสอนเนี่ยอาจารย์บอกมาตราว่าจะออกข้อสอบใช่ไหมเออพอมาดูข้อสอบบางอันไม่ออกด้วย เนี่ยที่บอกไปอ่ะ ยิ่งแคบลงมาอีกเอ่อต่อมา ผู้ส่งของเนี่ยโดยหลักเขามีหน้าที่ยังไง เขาก็ต้องมีหน้าที่ออกใบกำกับของถูกไหมคะผู้ส่งของเนี่ยเขามีหน้าที่ออกใบกำกับของ และในใบกำกับของเนี่ย มันก็จะต้องบอกว่าของของคุณเนี่ยเป็นของมีอันตรายไหมถูกไหมหน้าที่ของเขาเนี่ยพวกนี้หน้าที่เพราะกฎหมายจะถามว่าอะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่ ต่อมาก็คือ ความเสียหายเกิดขึ้นถ้าความเสียหายเกิดขึ้น ผู้ขนส่งต้องบอกกล่าวที่อาจารย์บอกไงต้องบอกกล่าวภายในกี่วันเออหนูไปดูหน่อย บอกกล่าวก่อนอยู่ดีไปฟ้องภายในอายุความหนึ่งปีเลยไม่ได้นะ อ้าวถ้าไม่บอกกล่าวกฎหมายถือว่าอะไรถือว่าไม่มีความเสียหายนะ เออถือว่าไม่มีความเสียหายอ่ะต้องรีบบอกอ่ะเพราะของมันอยู่กับคุณเนี่ยอยู่ในอำนาจของคุณแล้วมันลอยอยู่กลางทะเล ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นต้องรีบแจ้งเลย ไปดูหน่อยกี่วัน เออ